เขาจะเป็นผ้าม่านที่สามารถเปิดปิดได้อัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องแบบไปเสียเวลาดึงขึ้นดึงลงอะค่ะ ตั้งแต่มีม่านอันนี้นะทุกคนนกไม่มาฝุ่นไม่มีประทับใจสุดๆนะคะ รู้อย่างนี้นะบอกเลยว่าติดตั้งนานแล้ว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มีอะไรมาอวดด้านหลังเฟิร์นนี่เองนะคะ นี่เลยน้องผ้าม่านอัตโนมัตินะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลาเปิดปิดนะคะ เพราะว่าเขามีรีโมทที่สามารถเปิดปิดได้อัตโนมัติเลย เดี๋ยวเฟิร์นจะทดลองให้ดูว่าเปิดปิดอัตโนมัติยังไงนะคะ ให้ดูตัวรีโมทนะคะ ตัวรีโมทเขาก็จะมีปุ่มขึ้นลงแล้วก็ปุ่ม stop นะคะ เราสามารถเลือกเปิดปิดได้เลยเนาะ พอเฟิร์นกดปุ่มลงปุ๊บนะคะผ้าม่านอัตโนมัติเขาก็จะลงเลยทันทีอ่ะ stop อันนี้ขึ้นละ อันนี้กดขึ้นละ เห็นปะเขาก็จะขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเฟิร์นกด stop อีกครั้งหนึ่งนะ เขาก็จะหยุด อ่ะ stop หยุด อ่ะไหนลงมาสิลูก เห็นไหมเขาก็จะลงอยากได้มานานมากๆเลยนะคะ แต่ยังไม่เจอเจ้าที่ถูกใจมาเจอเจ้าเนี้ยราคามิตรภาพคุณภาพดี service ดีมากเลยนะคะ เฟิร์นก็เลยเลือกจัดที่เจ้านี้มาเลยนะ เดี๋ยวขอให้น้องขึ้นอีกทีนึงแล้วกัน อ่ะขึ้นสิลูก เล่าให้ฟังก่อนว่าเมื่อก่อนก่อนที่จะติดม่านเฟิร์นจะมีปัญหาสำหรับด้านตรงนี้ก็คือเมื่อก่อนจะเปิดโล่งใช่ไหมแล้วมีปัญหาคือฝุ่นนก นกชอบบินมาอื้อใส่อ่ะ ฝุ่นจะเต็มไปหมดเลยทุกคน ไม่ว่าเฟอร์นิเจอร์อะไรนะ ก็จะมีฝุ่นเกาะไปหมดนะคะ กระถางที่วางขายไว้ก็คือฝุ่นเกาะเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่พอมีเจ้าม่านอัตโนมัติอันเนี้ยมันดักฝุ่นให้ด้วยค่ะทุกคน และยังแบบช่วยกรองแสงแล้วก็กันฝนด้วยนะเฟิร์นจะให้ไปดูอีกด้านหนึ่งที่ฝนสาดเข้ามาแล้วก็แดดสาดเข้ามานะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่แดดสาดแล้วก็ฝนสาดเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ปรากฏว่า ลูกค้าไม่มีที่นั่งในร้านนะคะ เมื่อก่อนใช้ผ้าใบผูกๆก็เอาฝนไม่อยู่พอลมมาฝนมานะ มันก็แบบปึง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 พอได้ตัวนี้มา ตัวเนี้ยเขาจะมีฐานล็อกที่แข็งแรงตัวนี้นะคะ เหล็กแบบหนักมากๆเลยนะ มันจะแบบขึงผ้าใบลงมาอยู่หมัดเลย ไม่ว่าฝนจะสาดหนักแค่ไหนนะคะ ข้างในก็ไม่มีเปียกอ่ะ stop ก่อน อ่ะพอกดหยุดปุ๊บน้องก็หยุดเลยเห็นไหมที่ประทับใจที่สุดของที่นี่เลยก็คือนอกจากสินค้าคุณภาพดีแล้วนะคะ แล้วเขาจะมีทีมช่างที่คอยบริการให้เราตลอดนะคะ พนักงานบริการดีมาก ตั้งแต่ทีมที่เข้ามาดูหน้างานเลยนะ เขาก็จะวัดว่าหน้างานเนี่ยใช้ม่านขนาดเท่าไหร่ แล้วก็จะไปสั่งผลิตนะคะ เขาจะเอาสีมากางให้เราดูเลยว่าเราอยากได้สีอะไร นี่เฟิร์นก็จัดสีเบจมานะคะ สวยมินิมอลถูกใจมากๆเลยนะ มันเป็นอะไรที่คุ้มค่าการลงทุนมากๆนะคะเพื่อนๆสำหรับใครที่แบบมีบ้านมีหน้าร้านอยากติดผ้าม่านกันสาดนะคะเฟิร์นแนะนำของที่นี่เลยนะ ใครที่กำลังเล็งผ้าม่านอัตโนมัติอยู่นะ บอกเลยว่าต้องมีจริงๆ มันง่ายมันสะดวกรวดเร็วนะคะ ไม่ต้องไปวุ่นวายเปิดเองกางเองให้เสียเวลานะคะ จัดอัตโนมัติไปเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเฟิร์นลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย